สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำปักแรกของเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้จะมีโชคลาภหรือไม่ และมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใดมีเลขมงคลคือเลขใด มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณลูกเต๋ารู้อะไรก็ขอให้บอกออกมา ว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้ จะมีโชคลาภหรือไม่และเลขมงคลคือเลขใด โชคลาภของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเกี่ยวกับ โชคลาภเกี่ยวกับด้านใด อืมได้เพชรในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภนะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงาน หรือโชคลาภเกี่ยวกับใดๆก็ตามที่คุณกำลังคาดหวังไว้ จะได้จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ใครคิดที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ก็เป็นโชคลาภสำหรับคุณที่ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและมีคุณค่า ดังนั้นน่ะเอาคุณค่าความสามารถของคุณออกมาตีแผ่ใช้จะยิ่งจะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะ เอ่อได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานนะคะ คุณอาจที่จะมีห่วงบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำแต่ในในห่วงในที่เนี้ยคุณอาจที่จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยคำว่าห่วงในที่เนี้ยโชคลาภของคุณจะไปช่วยเสริมนะคะช่วยเสริมห่วงต่างๆที่คุณกำลังที่จะต้องดูแลทำให้ดีมากยิ่งขึ้นได้ไม่ต้องมีการไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องเอ่อกังวลใดๆได้เลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าโชคลาภในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องงานก็สามารถควบคุมทิศทางการทำงานได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าเป็นเรื่องลาภลอยคุณก็อาจจะมีเลขอยู่ในใจหรืออาจที่จะ ฟังจากใครก็ได้หรืออาจที่จะเป็นจังหวะที่เรียกว่าเดินไปแล้วรู้สึกมองไปปุ๊บปิ๊งเลขนี้ดวงคนจะมีโชคมีลาภนะไม่ว่าอะไรหยิบจับอะไรมันก็เป็นโชคเป็นลาภไปหมด โชคลาภอาจจะมาจากยวดยานพาหนะนะอย่างเช่นทะเบียนรถก็ได้นะคะโชคลาภอาจจะมาจากความสามารถของตัวคุณดังนั้นนะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินมากน้อยแค่ไหนใครมีมากก็อาจที่จะมีโชคลาภมากขึ้นแต่ไม่ถึงขั้นหมดหนี้หมดสินนะแค่มาเยียวยาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าใครมีหนี้สินน้อยก็อาจจะถูกน้อยนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้เหลือกินเหลือเก็บนะเอามาเป็นแค่เรียกว่าเอามาเยียวยาในส่วนที่เรากำลังต้องการเรากำลังแย่เรากำลังขาดเท่านั้นเองแต่มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภแต่จะเป็นโชคลาภด้านไหนมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามาพูดถึงตัวเลขนำโชคหรือเลขเอ่อ เลขเด่นงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมปีพุทธศักราชส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาดามมีเลขให้นะคะ เลขเด่นคือ สามสี่ เลขรองคือ หกหนึ่งสองห้าศูนย์ นะคะ เลขที่ต้องระวังอาจจะมาแบบสายฟ้าแลบมามาแบบม้ามืดคือเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ ดังนั้นมาดูว่าเลขมงคลที่มาดามจะให้มาดามจะให้ทั้งหมดสามหมายเลข ในเลขมงคลที่มาดามให้เนี่ยจะเป็นเลขมงคลที่หมายถึงว่าเออ เสริมเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน แต่บางคนอาจที่จะเอาไปซื้อเป็นตัวเลขนำโชคก็ได้ สุดแล้วแต่ว่าบุญวาสนาเราจะต้องกันไหมนะคะ หมายเลขแรกสำหรับชาวราศี ธนูหรือลัคนาธนูได้เลขสี่หนึ่งนะคะ ที่เป็นเลขมงคลสำหรับคุณ หมายเลขที่สอง ได้เลขหกห้าโอ้โหดีทั้งสองเลขเลยนะ หมายเลขที่สามสำหรับชาวราศีธนู ได้เลขห้าสี่โอ้ดีทั้งสามหมายเลขเลยนะต้องบอกเลยนะชาวราศีธนูค่อนข้างดีเลยทีเดียวเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าไม่ว่าจะเรื่องการงานไม่ว่าจะเรื่องลาภลอยมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะใครที่จะบอกว่าบางคนบางคนเขาไม่ชอบนะไม่ชอบการเสี่ยงโชคไม่ชอบอะไรที่มันจะต้องมีอัตราการเสี่ยงอย่างเช่นมาดามไม่ชอบแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงเพราะฉะนั้นมาดามคิดว่าทำงานดีกว่าได้แน่นอนได้ชัวร์ขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อย ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่งั้นเขาจะมีลอตเตอรี่ออกมาขายเพราะอะไรเพราะคนชอบเสี่ยงโชคก็มีดังนั้นหมายเลขเราเอามาสำหรับคนทำงานก่อนใครที่ทำงานออฟฟิศใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการต่างๆนะคะเขียนเลขสี่หนึ่งหกห้าห้าสี่ใส่ไว้ที่กระดาษกาวก็ได้แล้วแปะไว้ที่โต๊ะทำงาน จะเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณในด้านการพูดการจาการเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคำพูดคำจาค่อนข้างโดดเด่นเสริมเรื่องการเงินเสริมเรื่องเสน่ห์นะคะเสริมเรื่องเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันสนับสนุนเราคำพูดคำจาที่ดูมีหลักการน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดๆก็ตามจะเป็นครูบาอาจารย์จะทำงานออฟฟิศทำงานราชการหรือแม้กระทั่งจะเป็นที่ปรึกษาใดๆก็ตามดูเป็นดูเป็นคำพูดคำจาที่ดูน่าเลื่อมใสดูน่าศรัทธาดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะพูดเป็นเงินเป็นทองเลยทีเดียวสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องมีสามหมายเลขนี้ติดไว้ที่หลังเคสโทรศัพท์ก็ได้หรือจะขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้นะคะเพราะโทรศัพท์เนี่ยเป็น อวัยวะชิ้นที่สามสิบสองของร่างกายเราเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมีติดเอาไว้มันจะเสริมให้ตัวคุณดีมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขมงคลสามหมายเลขนี้เกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานการติดต่อธุรกิจต่างๆการพูดการคุยหรือแม้กระเสริมแม้กระทั่งเรื่องความรักได้ด้วยใครที่โสดอยู่คุยกับแฟนก็จะเจอแฟนดีนะคะจะพูดคุยกันดีเจอคนที่มีหลักการเจอคนที่พูดจาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเชื่อถือได้และเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับเราไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้เจอคนเจ้าชู้นะคะ ส่วนถ้าใครที่ทำงานกลางคืนเปิดเปิดผับเปิดบาร์เปิดคาเฟ่ต่างๆหรือทำงานธุรกิจกลางคืนต่างๆอย่างเช่นการทำงานเกี่ยวกับด้านการให้บริการต่างๆมีสามหมายเลขนี้ถือว่าเสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณการเวลาที่เราจะไปพูดไปให้บริการลูกค้าไปพูดคุยลูกค้าบางคนต้องการเด็กมานั่ง entertain เรามาพูดคุยกับเราเอาเอาอกเอาใจคุณจะได้ทิป นะคะคุณจะได้ทิปคุณจะเจอลูกค้าที่ดีเป็นสายเปย์ให้กับตัวคุณได้หรือถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานเปิดผับเปิดบาร์ต่างๆคุณจะเจอลูกค้าประเภทที่เรียกว่าไม่เอ่อดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยไม่ใช่เรียกว่านักเลงหัวไม้ที่เข้ามาพอกินเมาปุ๊บแล้วจะต้องตีกันมองหน้ากันก็ไม่ได้แบบเนี้ยเราจะไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ หรือถ้ามีเข้ามาก็จะน้อยมันก็จะอาจจะไม่เจอคนที่จะไปมองขัดแข้งขัดขากับเขาก็เรียกว่า มีเบอร์นี้แล้วทำให้ธุรกิจของเราราบรื่นได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมาใครที่มาแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ามาแล้วมันปลอดภัยมันดูดีเพราะฉะนั้นมีเลขเหล่านี้เป็นเลขมงคลสำหรับธุรกิจต่างๆจัดไว้ดีทั้งหมดเลยใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆก็จะเสริมเรื่องคำพูดคำจาคุณอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วคุณอาจจะมาทำงาน sideline ด้วยการที่เปิดเป็นติวเตอร์ต่างๆเปิดเป็นติวเตอร์ sideline ในช่วงเลิกเรียนก็ได้หรือจะเปิดเป็นมีโรงเรียนสอนติวเตอร์เลยก็ได้กลางกลางวันเราสอนประจำอยู่แต่กลางวันเราจ้างครูมามามาสอนที่ติวเตอร์เราแต่ตอนเย็นเลิกงานมาเรามาลงลงทำที่โรงเรียนของเราอาจจะทำถึงแค่ช่วงสักสองทุ่มสามทุ่มแล้วเราก็กลับไปพักผ่อนได้เช้ามาเราไปทำงานประจำเย็นมาเรามาทำงานส่วนตัวของเราจะยิ่งเสริมรายได้ให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้นจะเป็นคนที่รอบคอบมากยิ่งขึ้น ดูไปเอ่อถ้าเป็นเรื่องครูบาอาจารย์หนึ่งมีความรอบคอบ แล้วก็จะเจอคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้จะเจอครูบาอาจารย์ที่เข้ามาสอนในสายงานที่เราจ้างเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่มีวิชาความรู้ที่ดีจะเสริมทำให้โรงเรียนติวเตอร์ของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะก็จะมีการบอกต่อว่าเอ้ยโรงเรียนนี้ครูเก่งเก่งวิชานี้วิชานี้วิชานี้เราเราเปิดติวเตอร์สอนวิชาไหนมันจะมีความโดดเด่นในวิชานั้นคำพูดคำจาน่าเชื่อถือมากเลยทีเดียวนะคะจัดว่าดีถ้าใครเป็นไกด์เป็นล่ามหรือทำทัวร์เป็นมัคคุเทศก์ต่างๆเรียกว่าลูกค้าติดอกติดใจคุณอาจจะพูดสนุกคุยสนุกชวนทำเอ่อกิจกรรมบนรถทัวร์ไม่ให้ให้เกิดความเพลิดเพลินไม่ให้เกิดความเซ็งเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นสามหมายเลขนี้จัดว่าดีสำหรับชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูเรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีธนูเลยทีเดียวนะคะในช่วงปักแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมก็จัดสามหมายเลขนี้ไว้ไม่ว่าจะเขียนไว้ที่โต๊ะทำงานติดไว้ที่โต๊ะเอ่อเบอร์โทรศัพท์ มันก็เป็นแค่ช่วง สิบห้า วันนี้น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนลูกเต๋าออราเคิลทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนมาจองคิวเรียนกันได้สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนนะเอ้ยมาสอบถามค่าครูมาจองคิวดูดวงได้ในช่วงปลายปีเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าจะมีคนดูค่อนข้างเยอะสักนิดนึงเพราะว่าคนอยากจะรู้ว่าเอ้ยปลายปีแล้วมันจะเข้าจะส่งท้ายปีเก่าหรือจะต้อนรับปีใหม่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันจะดีหรือไม่ดีแล้วจะทำยังไงให้มันดีข้ามปีไปมูอะไรมันถึงจะดี ใครที่เข้ามาจองในช่วงนี้ก็จะได้รับการดูดวงได้อย่างรวดเร็วถ้าใครไปจองในช่วงท้ายๆนะคะคนจะเข้ามาดูเยอะในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นจองดูช่วงนี้ให้ดูยาวไปถึงปลายปีข้ามไปถึงปีหน้ามันจะเป็นการตกลงที่จะดูว่าอาดูในระยะยาวให้นะมาดามก็จะดูให้นะคะใครสนใจจองคิวกันเข้ามา ส่วน เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ